ใส่ไหนใส่ไหน
ว่าเจอไหนแน่ตอนนี้
เจอกูเลย
โอ้ อย่าทำตามนะครับคนงบน้อย
ขวา
ผมก็น้อยเหมือนกันแหละ
ข้างหน้า
เคลียร์
ข้างหน้าแล้วมันไม่เห็น
ไม่กูดูแล้วเคลียร์
มันระยะไม้มันสุดด้วยนะเรานะ เคลียร์เคลียร์เช็คดีๆกระโดดท่อก็รอด
อยู่ไหนกันวะ
ขวาดิไปทำไมซ้าย
เผื่อมันนอนอยู่
บนเขาเฮ้ยมาดิ
โอ้โห
มาเลย
โอเค แต่เมื่อไหร่จะลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออมามาเพื่อเคลียร์บอทก่อน
เจนหนุ่มวิ่งไม่ออก
มาอยู่ตัวเลยวะจริง
อยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกรอดิ
ตัวแล้วนะ
นี่มันนั่นแหละ มันไม่เห็นนะตรงเนี้ย ถอดไนท์เข้าไปใส่ไหม
ไม่ต้องถอนไม้เลยเธอได้หรอ
ถอดไนท์
ได้เลย
ลงไปเลยไปถอดไนท์ละถอดเลยลงไปเลย
บอก
โอ้โหบอท มันยิงใครเนี่ย ลงไปยังเนี่ย
ตรงนั้นนะ
โอ้โห
มี
ไหน ข้างบนนี่เหรอเฮ้ยข้างล่าง
ซ้าย
ไหนวะ
ขวา ซ้ายเนี่ย
ไอ้เวน เดี๋ยวจะปวดหมด
อ่า
เวน ไหนวะเมื่อกี้มันเครื่องระเบิด เฮ้ยมันมาตรงไหนวะ แต่มันยังไม่ลงมา
เฮ้ยในห้องคนขวา
ข้างบนเนี่ยไม่ได้ยินนะข้างล่างมีแต่เสียงบอท เอ๊ะอยู่ข้างบนยิงด้วย ขึ้นตรงนี้แล้วกัน ไม่ใช่ตรงนี้หรอตรงไหนวะ ปืน ไหวไหมอ่ะจ่อห้า
มีก็
อะไรวะทำไมมันถึกจังอ่ะ
สโคปไม่ดี มีนะตอนนี้
มี
ดีสุดนะอย่าเลย
ตัวเดียวตัวเดียว เซตอะไรวะตะเกียสี่อ่ะทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ ย่องอยู่ปะวะ เนี่ยเราฝนตกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย น่าจะใส่หูฟังเล่นมาละเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ จะลงไปตอนไหนวะ ถอยกัน
ดีตัวดีตัว โอ้โหมาทางนี้ไม่รถ
เออเอาอันใหญ่มานี่หว่าผมไม่ได้ดู ขึ้นมาแล้วมั้ง มันลงทางนู้นได้อีกเหรอ มันลงได้กี่ทางเนี่ย ฟิล์มมันลงได้กี่ทางเนี่ยตาฟิล์ม มันลงได้กี่ทาง
สอง ไม่เคยเล่นนะ สองข้างสาม
เราจอดอะไรยิงวะก่อหกแค่ไม่เข้าเลย ไม่รู้ด้วยปืนอะไรดีเนี่ย น่าจะ N4 แหละเสียง มันย่องอยู่ข้างล่างเนี่ย จะลงไปซัดตรงนั้นน่ะ ดูทางนี้อ่ะ แสดงว่ามันลงไปอีกทางใช่ไหม มันไปโดนด้วยวะ
มาแล้วพี่มา
เลย นี่ เอาอย่างเวน แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค ถ้าไม่มีคนมานะ YouTube จะแบนคำหยาบไหมเนี่ย โอ้ย ตาหน้าใส่หูฟังเล่นละ แค่นี้พอครับ เราไม่ได้จะมาฟาร์มนะเรามายิงคน ขึ้นไปดูไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อน
เห็นไหม
เอ้ยเซฟอีกว่ะ ไม่เปิดละช่างแม่ง
ไม่ดีเฉย
เดี๋ยวเก็บแล้วคงไปเปิดกัน ฟิล์ม เอาอยู่ด้วย X4 จริงด้วยว่ะ จ่อห้าโอ้โหอย่างกลวก
แอร์ดรอปเลยแอร์ดรอป ตกแอร์
ไกลไกล
ต้องพี่ออกไป ตีตาม
โอ้ยผ่าตัดใหญ่ว่ะ หัว
ยังไง
ตาย ตอนยิงเสียกไม่นับ ตอนยิงเสือกไม่ นับไอ้เหี้ย
ใส่เอา
มีเหรอ
เฮ้ยไปนั่งของนั่งของนั่งของนั่ง เออ
อยู่ในวะอยู่ข้างใน
เอาวิ่งขึ้นดู
แป๊บแป๊บเรียน ไอ้เหี้ยตอนยิงเสือกไม่นับ ไปเลย น้อยกว่าครึ่งว่ะ ขอเติมก่อน อ๋อเพื่อนมัน เพื่อนกันนี่หว่าแก้แค้นให้เพื่อนเหรอ
ปกติปกติ
ไม่ไอตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นพวกเดียวกับที่ยิงตายไว้ข้างนอก นั่นมันมาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยบอทเวน ผมว่า ไอ้บอทเกิด ไอ้ตายเถอะ
ไม่นะ
รักเพื่อนจะแก้แค้นเอ้ยหมวกอะไรวะไม่เคยเห็นว่ะ แป๊บแป๊บเอา H4 ใช้ดีกว่า อะไรวะ ไม่ใช่ H4 นี่ AK ใส่ เอาปืนมาใช้ดีกว่า โอ้ย option เยอะ ไอ้แม่แม่จ๋า
เอาไว้ เปิดตัว
มันจะไปเปิดตอนไหนอะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเข้ามาแล้วมันเปิดแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เปิดแล้ว
ไม่ไปดูไปดู
โอเคผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัด8อัน มาละเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เสียงฮออ๋อเสียงฮอใครเรียก สัตว์กระตุก เวรกรรมแล้ว frame rate ตก อ้าว
อย่างเลย ข้างล่างข้างล่างมีเชียงของล่าง ตรงนี้
นี่ไง
ไม่เชียง
ยี่มันยิงกันตรง ไอ้สารโปรติโนอะไรสักอย่างเนี่ย จัดให้ครับพี่ชาย ใช้ยาเขียวเปลืองที่ไหน
เจอ
ที่จำได้อยู่ เฮ้ยช่องเขานี่เป็นบ้านผมเลยนะช่องเขาอ่ะ ปิดตู้โดยกันยุงเข้าโอเค
เฮ้ยซ้ายขวามือมึงเหรอมีของไหม
ไหน
ในสีแดงเมื่อกี้
สีแดง
ใช่ของไม่ชอบ
ไม่มี
อะไรดู
เซฟยังไม่ได้เปิด
ของไหมเนี่ย
ยังไม่เปิดเลย เก็บศพข้างบนแล้วออก น่าจะเป็นเพื่อนกันนะ โอ้โห แล้วผมจะเก็บยังไง เฮ้ยผิดอันผิดอัน เฮ้ย ไม่ถูกละ ไม่ได้ ผมเก็บมาแค่ของแต่งนั่น เอากระสุน อีกยังไปด้วยไปเอาของใครมาวะ ต่อสามแน่เลย โอเค เอาของใส่กระเป๋ามันแล้วเอากระเป๋ามันมาใส่ในกระเป๋าเรา ต่อสามเอาลืม อะไรทิ้งอยู่ เฮ้ยนี่กี่อัน ไหนกันวะ โอเค ระเบิดเยอะจัง หนึ่งตัว น่าเก็บจัดเลย ไม่เก็บอ่ะ มีแค่สี่อัน
Where'd you come from? Who's there? Rose, we've got visitors!
อะไรวะ อ๋อเน็ตไม่ดี ขอกี่บาทสักเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้ไงเลยว่ะ โยนทิ้งแล้วดีไหม กลัวหนูท่อดีตอนนี้ โอเคบอท อ๋อ ยาแดงยังเหลืออยู่ไหมวะ โอเคเหลืออยู่
Where'd you come from?
โอ้โหบอท กำลังวิ่งอยู่โอเค ไม่เรียกฮอแล้ว กลัวมันเรียกคนมาด้วย
Yeah, challenge me?
เอื้อตาย ยอมเลยไม่เล่นละ19ไปเก็บว่าสีดำไม่ ไม่เจอเซตใหญ่เลย300,000เนี่ยว่าละเสีย340,000นะ โอ้ก็ถือว่า ปกติแหละมันจะมีแต่ปืนไม่มีของอะไรเลย เอาใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพราะว่าผู้ติดตามผมจะถึง 1,000 คนละ ไป บ๊ายบายครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าน่าจะได้เล่นไนท์แบบเต็มตัวแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า